เสาที่สี่ก็คือการนอน เขาเรียกใช้คำว่า restorative sleep คือมันไม่เหมือนกับ sleep อ่ะ เออ มันเป็นการ restore ก็คือเป็นการนอนที่มีคุณภาพที่ว่า ตื่นมาแล้วอ่ะรู้สึกอิ่มเต็มอิ่มนอนพออ่ะตื่นแล้วมีพลังสดชื่นแบบนั้นนะคะ มันคือการที่ทำให้ร่างกายเรามี energy เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการนอนของเรามันไม่ได้ให้พลังงานแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะต้องไปปรับในเรื่องของการนอน นอน แปด ชั่วโมง มืดสนิท อากาศเย็นนะเงียบถูกไหมแล้วก็นอนต่อเนื่องนะคะ ทีนี้วิธีการนอนเนี่ยถ้าจะให้มันมีคุณภาพเนี่ยก่อนนอน สาม ชั่วโมงเราก็ไม่ควรกินอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เรากินอาหารที่ให้พลังงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่กินเข้าไปเนี่ยนะมันก็จะไปกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปกระตุ้นช่วงที่เราใกล้จะนอนเนี่ยไอตัว growth hormone มันก็ไม่หลั่งเนาะหัวใจเราเต้นเร็ว คือมันไม่ได้เข้าสู่ระยะพักจริงๆอะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มีผลต่อในเรื่องของคุณภาพของการนอน ถ้าเกิดว่าเรากินก่อนนอน สาม ชั่วโมง ก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงก็เว้นพวกหน้าจอมือถือไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการนอนที่จะทำให้เราแบบรู้สึกสดชื่น มีพลังตอนตื่น เสาร์ที่ ห้า มันเป็นในเรื่องของ social connection ละ การที่เรามีสังคมเอ่อสังคมคุณภาพอะเนาะ เออ อย่างนั้น ก็คือเพื่อนฝูงที่ดีให้ energy บวก การที่มีสังคมไม่ได้หมายความว่าคบใครก็ได้ เป็นเพื่อนใครก็ได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนชวนเมาส์มอยมันก็มันก็ทำให้ stress ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเออถ้ามัน negative มันก็ทำให้เรา stress ถ้าเกิดว่า drink แดงดังเออชวนเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้ร่างกาย stress เข้าไปอีก อันนี้ก็คือไม่ได้เป็น คุณภาพที่ดีแบบที่มันจะส่งเสริมต่อสุขภาพเรา เป็นคำว่าสังคมคุณภาพหรือว่า positive social connection เนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการที่มีเพื่อนที่คอยคุย เวลาที่เรามีคนคอย sharing แบ่งปันเรื่องดีๆ หรือว่าปรึกษาแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีได้ ช่วยแก้ปัญหาได้ หรือว่าอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่เป็นคนรับฟัง สุดท้ายเสาหลักที่ หก เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงเรื่องของสารพิษ ก็คือเรามีสิ่งดีๆแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังเจอพวกมลภาวะ สเปรย์ไปในอยู่ในบรรยากาศที่แบบ มีกลิ่น พวกสารระเหย หรือเสพยาเสพติด หรือแบบพวกสารพิษต่างๆ พี เอ็ม สองจุดห้า ออกไปกลางแจ้งไม่ทาครีมกันแดด ก็ต้องเจอ ยู วี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้มันก็จะทำให้เกิดมะเร็งได้หมดเลย ต่อให้มันไม่เกิดมะเร็งแต่มันก็ทำลายเซลล์เรา อาจจะเป็นคำตอบของหลายคนก็ได้นะว่า ทำไมแบบเป็นภูมิแพ้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นพรมในห้องนอนหรือวอลเปเปอร์ในบ้านที่มันเก่าเป็นแบบเป็นสิบสิบปีแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยหกเสาหลักที่พวกเราจะต้องแบบ ได้รู้จักนะวันนี้คือพอมีเรื่องแบบกระแสสุขภาพว่าทำยังไงให้แบบมีสุขภาพที่ดีนะพวกเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเสาหลักอ่ะมันมีหลากหลายสถาบันนะที่พูดถึงแต่วันนี้หยิบในเรื่องของ American College of Lifestyle Medicine มาเล่าให้พวกเราฟัง นะคะว่าหกเสาหลักของเขามีอะไรบ้างหนึ่งก็คือในเรื่องของ Whole Food แล้วก็เน้นพืชเป็นหลักเขาจะพยายามแบบไม่ได้กินเนื้อสัตว์แต่ว่าถ้าแบบบางทีมันติดติดมาหรือเลี่ยงไม่ได้มันก็มีบ้างนะคนเรามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นถูกไหมเขาก็เลยแบบเผื่อแบบ ให้ขยับได้ว่าปกติ คือเน้นกินผักแต่ถ้าเกิดว่า จะเป็นพวก Product จากพืชบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ได้ติดว่าจะทำให้เสียสุขภาพก็ไม่เป็นไรแล้วก็มี Active Lifestyle จัดการเรื่องความเครียดเรื่องของการนอนนะคะมีเพื่อนฝูงที่ดีสิ่งแวดล้อมสังคมที่ดีนะแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของสารพิษนะอยู่ในที่ที่แบบอากาศดีน้ำสะอาดนะทั้งหมดนี้นะก็อันนี้เป็นที่มานะจ๊ะอ่าวันนี้ก็ก็เอามาเล่าแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะอันนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะอ่าหวังว่าใน อี พี นี้ก็จะเป็นประโยชน์นะกับทุกๆคนนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะออกไปให้เพื่อนๆเรานะเขาก็ได้มีความรู้กับเราไปด้วยนะคะว่าในเรื่องของการที่เราจะมีสุขภาพดีมันมีด้านไหนบ้างที่เราจะต้องใส่ใจจริงๆเนาะขอบคุณมากนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ